ค้อนยาง ค่อยๆค่อยๆเคาะ
มันหาหนึ่ง หนึ่งบ่
เอามาแข็งๆไหน ไหนบ่
มันก็เฮ็ดใส่เพื่อขอ
เอาเคาะ
ลอง
เอาเออนะ
กันเสียงอีกสี่เมตรออก
ออกไปข้างล่าง
เอายับเลย
เอาไขควง
ทั้งหนามีหม่องตอกบ่
ไขควงงัดเลย ไขควงค่อยๆแงะแงะแงะออก
มามันยับออกมาเลยล่ะ
เอาไปออกยาวออกแล้วคุณ
พูดที่ไหนรุ่นน่ะ
เดี๋ยว
ไขควงค่อยๆไล่
นั่นน่ะ
ยกไว้ยกไว้ยกไว้
เอาตัวไปอันนี้ไปตัว
โอ้กูก็โยกอยู่แล้ว
ไปจับไปสิค่อยงัดให้
เออเดี๋ยว เอาติดหยังวะคล้ายๆติดอยู่วะ
เฟือง
โอ้
เอา
เดี๋ยวค่าสายค่าสาย
สายนี่ดี
เดี๋ยวเอาค่อยๆ เดี๋ยว
เครื่องเด้อ
เอาจับเฟืองไว้จับเฟืองไว้
นี่ลูกปืนตกลงเลยนั่น
เออเห็นแล้วมันตก
เอา
เครื่องมันอยู่ยังไง
นี่สั้นละ
อยู่หันละมันอยู่ในเผานี่ละ ไม่ได้หรอกลูกปืนอยู่ไปเฟืองมัน
นี่ไปเฟืองตัวนี้นี่
เอาออกมาเลยเฟืองเอานั้นออกมาเลย
ออกมาทั้งเฟืองทั้งลูกปืนนั่นละ
แมน
นี่
ลูกปืนไป ตัวล็อกกันฟรีมันตีนั่นลูกปืนไปล็อกกันฟรีนี่เด้
นี่
โอ้ยทิศเล่าแห้งแท้
ฮะ
เล่าแห้งคักแท้ แหมสูจัดปัดเลย
เขาว่าบ่ได้เชื่อมแล้วนี่แต่เปลี่ยนใหม่เลยทีนี้
นี่
แต่ว่าเสื่อมก็อยู่ไหน อยู่
อยู่พี่ยังมันสิบ่อยู่
เฮาจองเอาแม่เฮาเฮ็ดอันนั้นดัดแปลงจองเอา
มันหลาวเป็นปาน พี่ นี่
ที่สุดพี่
พี่ไล่ลงมา พี่
เดี๋ยว
เสื่อมนอกอย่างเดียวอย่าไปเสื่อมใน เสื่อมในเดี๋ยวเฟืองมันตี
ตัวนี้ เขาก็สิถอดออกดอก
เฮ้ย
นี่
ถอดเองก็ได้ถอดออกไปโลด งานว่าแต่มันแตกน้อยๆเพิ่นว่า
โอ้แต่ของเราดิ มันเปลี่ยนชุด
เฮาก็นึกว่าแต่มันแตกอยู่นี่เทื่อแรกนี่ ว่าแต่มันแตกอยู่นี่น้อยๆ
เออว่าแต่แตกไม่มีน้อย นั่นละบ่แม่น
ตัวนี้ฝาขาดแล้ว
เฮ้ย ผ่าขาดบ้าบ่เบร
ไม่สิมาอยู่นี่
กกับล็อกกันฟรีมันตีนั่น
โอ้เบรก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 
นี่เบรกมันอยู่นี่บ่
นี่แฟน
แผ่นเบรกมัน
ลูกปืนของหันลูกปืนตัวไหนนะพี่
ลูกปืนปลายเกียร์ลูกปืนปลายล็อกกันปลายเบรกล็อกกันฟรีนี่